พระเอกดังโผล่ง้อหนิงปณิตาแม่ลั่นควรให้อภัยไหมสำหรับคุณแม่สายสตรองอย่างหนิงปณิตาสวยเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่านอกจากความสวยออร่าแล้วหนิงยังทำงานเยอะมากๆเป็นทั้งพิธีกรนักแสดงเป็นผู้จัดละครไหนจะธุรกิจส่วนตัวอีกแต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับไม่รู้จะสงสารหรือว่าขำหนิงเลยละค่ะหลังออกมาโพสต์ IG เพราะโดนพระเอกลูกรักอย่างเข้มหัสวีร่วมมือกับน้องนิรินแกล้งกลางงานปาร์ตี้ น้องนิรินวิ่งไล่คุณแม่มาให้เข้มจับแล้วก็กอดกระโดดลงสระว่ายน้ำไปพร้อมๆกันงานนี้ทำเอาหนิงเปียกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยละค่ะโดยหนิงโพสต์ภาพขณะเข้มยืนกอดมาง้อหลังสร้างวีรกรรมสุดแสบเอาไว้โดยหนิงลงแคปชั่นว่าดูคลิปเลยทำไรลงไปควรให้อภัยไหมไม่ต้องมาง้อเลยแอดหัสวีใช่ป่ะแอดพรชิตาแง่ๆใจร้ายงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่เลยบางคนถึงกับแซวเลยว่าถ้าไม่ใช่ลูกชายอย่างเข้มใครจะกล้าทำหนิงคอมเมนต์รัวๆเลยว่าถ้าไม่ใช่ลูกชายใครจะกล้าทำแบบนี้กับพี่หนิงโอ้ยนิรินไล่แม่หนิงมาให้พี่เข้มแกงสงสารแม่หนิงอะแสบทั้งคู่เหนื่อยมากบอกเลยค่ะว่าถ้าไม่สนิทกันจริงทำแบบนี้ไม่ได้แต่นี่คือสนิทกันสุดๆ